ศาลแขวงบางบอนเป็นศาลชั้นต้นสังกัดสำนักงานศาลยุติธรรม เปิดทำการเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามพระราชกฤษฎีกาเปลี่ยนแปลงเขตอำนาจศาลแขวงธนบุรีและศาลจังหวัดตลิ่งชัน กำหนดเขตอำนาจและวันเปิดทำการศาลของศาลแขวงบางบอนในกรุงเทพมหานครพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ทำการตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งทับหนึ่ง ถนนเอกชัยแขวงบางบอนใต้เขตบางบอนกรุงเทพมหานคร ศาลแขวงบางบอนเป็นศาลยุติธรรมที่มีอำนาจพิจารณาคดีแพ่งซึ่งราคาทรัพย์สินที่พิพาทหรือจำนวนเงินที่ฟ้องไม่เกิน สามแสน บาทและคดีอาญาที่มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ บุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการในศาลแขวงบางบอนประกอบด้วยข้าราชการตุลาการทำหน้าที่พิจารณาพิพากษาคดีจำนวน แปด อัตราได้แก่ หนึ่ง ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงบางบอนจำนวน หนึ่ง อัตรา สอง ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลแขวงบางบอนจำนวน สาม อัตรา สาม ผู้พิพากษาศาลแขวงบางบอนจำนวน สาม อัตรา สี่ ผู้พิพากษาอาวุโสในศาลแขวงบางบอนจำนวน หนึ่ง อัตรา ศาลแขวงบางบอนมีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงบางบอนเป็นหัวหน้าส่วนราชการมีอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาพิพากษาคดีและบริหารงานของศาล มีสำนักงานประจำศาลแขวงบางบอนโดยมีผู้อำนวยการสำนักงานเป็นผู้บังคับบัญชาและรับผิดชอบในการบริหารราชการในฐานะหัวหน้าส่วนราชการระดับกอง อยู่ภายใต้การกำกับดูแลและคำสั่งของเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมและผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงบางบอน โดยแบ่งการบริหารงานออกเป็น แปด กลุ่มงานอันประกอบด้วยข้าราชการศาลยุติธรรม สามสิบห้า อัตราพนักงานราชการ สอง อัตราพนักงานจ้างเหมาบริการบังคับคดี สาม อัตราและพนักงานจ้างเหมาคลินิกจิตสังคม สอง อัตราดังนี้ หนึ่ง กลุ่มงานช่วยอำนวยการจำนวน ห้า อัตรา สอง กลุ่มงานบริการประชาชนและประชาสัมพันธ์จำนวน เก้า อัตรา สาม กลุ่มงานบริหารจัดการคดีจำนวน เจ็ด อัตรา สี่ กลุ่มงานคลังจำนวน ห้า อัตรา ห้า กลุ่มงานช่วยพิจารณาคดีจำนวน สิบ อัตรา หก กลุ่มงานไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทจำนวน สอง อัตรา เจ็ด กลุ่มงานเจ้าพนักงานคดีจำนวน สอง อัตรา แปด กลุ่มงานเจ้าพนักงานตำรวจศาลจำนวน หนึ่ง อัตรา นอกจากนี้ศาลแขวงบางบอนยังมีผู้ประนีประนอมที่ขึ้นทะเบียนผู้ประนีประนอมประจำศาล ตามข้อกำหนดของประธานศาลฎีกาว่าด้วยการไกล่เกลี่ยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สี่ ศาลแขวงบางบอนมีนิติกรให้คำปรึกษาแนะนำแก่ประชาชนผู้มีอรรถคดีรวมทั้งให้ความช่วยเหลือในการจัดทำคำร้องต่างๆด้านการบริหารจัดการคดีศาลแขวงบางบอนได้นำระบบการยื่นฟ้องและส่งคำคู่ความ e-filing และระบบบริการออนไลน์ศาลยุติธรรม ซีออส ด้านการบริการประชาชนและประชาสัมพันธ์ หนึ่ง การประกันออนไลน์ศาลแขวงบางบอนมีการรับคำร้องขอปล่อยชั่วคราวทางระบบบริการออนไลน์ศาลยุติธรรม ซีออส เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ต้องหาหรือจำเลยในการขอปล่อยชั่วคราวโดยไม่ต้องเดินทางมาศาล สอง การบริการประชาชน มีการจัดสาวเสื้อฟ้าเพื่อให้การต้อนรับและให้คำแนะนำผู้มาติดต่อราชการศาล มีการจัดบริการไม่พักเที่ยง จัดให้มีการใช้บัตรประชาชนใบเดียวในการติดต่อราชการเพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็ว การอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้พิการโดยจัดให้มีที่จอดรถเฉพาะ มีทางลาดลิฟต์และห้องน้ำสำหรับผู้พิการ มีบริการแจ้งปัญหาข้อขัดข้องในการติดต่อราชการศาลแขวงบางบอนหน้าเว็บไซต์ของศาลแขวงบางบอน มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบถึงคำถามที่พบบ่อยในการติดต่อราชการศาลแขวงบางบอนและคำถามต่างๆในเว็บไซต์ของศาลแขวงบางบอน ด้านการไกล่เกลี่ยศาลแขวงบางบอนเพิ่มช่องทางการไกล่เกลี่ยออนไลน์เพื่อให้ประชาชนคู่ความสามารถเข้าถึงความยุติธรรมได้โดยง่าย สะดวกและรวดเร็ว ศาลแขวงบางบอนได้จัดทำโครงการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา ยี่สิบตรี อันเป็นการลดปริมาณคดีที่คู่ความฟ้องร้องต่อศาล ส่งผลให้ประชาชนผู้มีอรรถคดีได้เจรจายุติข้อพิพาทที่เกิดขึ้นด้วยความสะดวกรวดเร็วไม่มีค่าใช้จ่ายและเป็นธรรม ด้านการพิจารณาคดีศาลแขวงบางบอนเพิ่มช่องทางในการพิจารณาพิพากษาคดีโดยมีการจัดตั้งศูนย์ประสานงานคดีที่พิจารณาทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้การบริหารในคดีที่คู่ความทุกฝ่ายใช้วิธีพิจารณาทางอิเล็กทรอนิกส์ในจุดเดียว ด้านคลินิกจิตสังคมศาลแขวงบางบอนได้นำระบบการให้คำปรึกษาด้านจิตสังคมในระบบศาลแก่ผู้ต้องหาคดียาเสพติดและคดีความรุนแรงในครอบครัว โดยจัดตั้งคลินิกจิตสังคมในศาลเพื่อให้ผู้ต้องหาหรือจำเลยได้รับคำปรึกษาสร้างกำลังใจช่วยเหลือดูแลเยียวยาแก้ไขบำบัดฟื้นฟูด้านจิตใจปรับเปลี่ยนทัศนคติและพฤติกรรมของผู้ต้องหาหรือจำเลยให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้น ศาลแขวงบางบอนน้อมนำนโยบายประธานศาลฎีกาที่พึ่งเที่ยงธรรมเท่าเทียมทันโลก มาใช้ในการบริหารงานของศาลแขวงบางบอนโดยยึดความต้องการประชาชนผู้มาขอรับบริการจากศาลเป็นศูนย์กลาง
ศาลแขวงบางบอนเล็งเห็นถึงความสำคัญของการนำกระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง เข้ามาใช้ควบคู่กับการพิจารณาคดีของศาล ทั้งนี้เพื่อให้ผู้มีอรรถคดีสามารถเจรจายุติข้อพิพาท ได้โดยสะดวกรวดเร็ว ไม่มีค่าใช้จ่ายและเป็นธรรม จึงได้มีการจัดโครงการ ไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง ที่พึ่งแรกของประชาชน จึงขอเชิญชวนผู้มีอรรถคดีทั้งหลายเข้ามาใช้บริการ ไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องของศาลแขวงบางบอน เจ้าหน้าที่ของเรายินดีและพร้อมให้บริการค่ะ
ศาลแขวงบางบอนมีผู้ประนีประนอมไว้คอยช่วยเหลือเสนอแนะแนวทางเพื่อยุติข้อพิพาท
เพื่อให้คู่พิพาทสามารถเจรจากันได้อย่างมีประสิทธิภาพและสัมฤทธิ์ผล โดยเน้นความต้องการของประชาชนเป็นศูนย์กลาง
อีกทั้งนำเทคโนโลยีและสารสนเทศใหม่ มาใช้ในการบริหารและสนับสนุนการปฏิบัติงาน
เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนเข้าถึงบริการศาลยุติธรรมโดยง่าย
ธำรงความเชื่อมั่นและศรัทธาของประชาชนต่อองค์กรศาลยุติธรรม